ธุรกิจนี้แตกหรือไม่แตกครับ
นี้ธุรกิจต่อไปอย่างธุรกิจคบเพื่อนจะผ่านการออดิชั่นนี้ไปได้หรือไม่ไปเอาใจเชียร์พวกเขาพร้อมๆกันดีกว่าครับ
สำหรับธุรกิจต่อไปข้อมูลบอกว่าเป็นธุรกิจที่ขายเกี่ยวกับของสะสม จะเป็นอย่างไรนั้นไปกันต่อเลยครับธุรกิจต่อไปเชิญ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับกัปตันแจ็คสเปโร่และครอบครัวนะฮะ โอ้โหวันนี้พี่มาไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะธุรกิจของเราชื่อธุรกิจอะไรฮะ
ร้านสแตมคบเพื่อนครับ สวัสดีครับผมจิรดุลแช่มสะอาดครับเป็นเจ้าของร้านสแตมคบเพื่อน ผมเคยทำธุรกิจดีมีรายได้วันละแสนกว่าบาท ผ่านไปจนถึงครึ่งปี เกิดภาวะวิกฤตต้มยำกุ้งปี 2540 จากที่เคยมีรายได้วันละเป็นแสนกับขาดทุนเดือนละเกือบแสนบาท จากที่เคยมีกิจการถึง9สาขา ก็เหลือเพียงบูธเล็กๆแค่สาขาเดียว ช่วงนั้นเกิด รายการ SME ตีแตกขึ้น ผมชอบดูมากครับรายการนี้ ให้ประโยชน์ในการทำธุรกิจมาก จนกระทั่ง SME ตีแตกประกาศรับสมัครเข้าแข่งขัน SME ตีแตก The Final 2015 ผมก็มีแรงบันดาลใจอยากจะเข้าแข่งขันเพื่อเงิน รางวัล1 ล้านบาทนำไปพัฒนาธุรกิจ อยากจะขอกำลังใจจาก ทุกท่านที่ชมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมและร้านคบเพื่อน ขอบคุณมากครับ
พ่อจ๋าสู้ๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พร้อมนะฮะ
ครับผม
เอาละคุณมีเวลา3 นาทีขอให้โชคดีนะครับจับเวลา
สวัสดีครับผมจิรดุลแช่มสะอาดเป็นเจ้าของร้านคบเพื่อนครับจำหน่ายสแตมป์เหรียญธนบัตรเพื่อการสะสมและอุปกรณ์การสะสมผมเคยจำหน่ายสแตมป์เหรียญแบงค์ได้สูงสุดถึงวันละ 1,600,000 กว่าบาท ในปี 2539 ช่วงครึ่งปีหลัง ผมจำหน่ายสแตมป์เหรียญแบงค์ได้วันละแสนกว่าบาททุกวัน ไปจนถึงกลางปี 2540 ยังคิดการใหญ่ครับ รวบรวมเงินทั้งหมดที่มี แล้วก็กู้เงินมาเปิดร้านใหญ่ในห้างเซ็นทรัลบางนา
คุณเหลือ2 นาทีครับ
ผ่านไป6 เดือนครับธันวาคม 2540 เจ๊งหมดตัวล้มละลาย จากที่เคยมีกิจการเปิดสาขาได้ถึง9สาขาก็ลงมาเหลือบูธเล็กๆแค่สาขาเดียว ผ่านไป10ปีใช้หนี้หมดครับพอเริ่มมีกำไรผมก็นำเงินที่ได้มา
คุณเหลือ1 นาทีครับ
นำเงินที่ได้นะครับเอามาสะสมใหม่ครับผมเป็นคนชอบสะสมครับมีเงินก็ซื้อของสะสมสแตมป์เหรียญแบงค์ซื้อของสะสมในปีเมื่อต้นปีที่แล้วครับ มกราคม 2557 เกิดภาวะวิกฤตกับตัวผมก็คือคุณพ่อผมป่วยหนัก เป็นโรค ลิ่มเลือดอุดตันในสมอง ต้องนอนอยู่ในห้อง CCU เป็นเดือน คุณพ่อผมสู้ครับ ออกจากโรงพยาบาล มาก็ ช่วย ผมวันที่คุณพ่อออกจากโรงพยาบาลเนี่ยผมตัดสินใจเลยครับ ที่จะหยุดขายของที่ร้านให้ภรรยาดูแลแทนตัวผมเองอยู่บ้านทุกวันดูแลคุณพ่อคุณแม่
10 วินาทีสุดท้ายครับ
เพื่อให้ท่านได้เพื่อทำให้ท่านทุกอย่างให้ท่านมีอาการดีขึ้น
เวลาคุณต่อเพิ่มอีก3 นาทีครับ ต่อครับ
ก็ผมหวังว่าท่านจะกลับมามีอาการดีขึ้นโดยเฉพาะคุณพ่อผมสงสารท่านมาก ท่านเป็นนักสะสมครับที่ตั้งชื่อร้านแตมคบเพื่อนเพราะว่าท่านหวังว่าเมื่อท่านเกษียณอายุออกมาจากราชการแล้วท่านจะมีเพื่อนคือหาเพื่อนนั่งคุยซื้อขายไม่ซื้อไม่ขายไม่เป็นไรมาคุยกันได้ อย่างสแตมชุดนี้นะครับชื่อชุด200ปีกรุงเทพทั้งหมดมี10กรอบเป็นสแตมเต็มแผ่น
ชุดนี้สนนราคาเท่าไหร่ฮะถ้าเกิดอยากจะเหมาทั้งชุด
ไม่แพงครับ 40,000 ไม่ขายครับ คือเดี๋ยวเรารักชุดนี้ชุดนี้เราไม่ขาย
ไม่ขายเป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่ร้านเราภาคภูมิใจเหลือ10 วินาทีครับคุณอยากจะทิ้งท้ายอะไรตรงนี้ไหมครับ
ของที่เราสะสมนะครับการสะสมเนี่ยไม่ได้ให้แค่ ความเพลิดเพลินนะครับสแตมป์
หมดเวลาครับโอเค คุณได้ต่อเวลาจากอาจารย์ธัญวัฒน์รวมเป็น6 นาทีที่ทำให้เราได้รู้จักธุรกิจร้านคบเพื่อน ชื่อน่ารักมากๆเลยนะครับเชิญครับ
วันนี้คุณมา present อะไรฮะประเด็นจริงๆอะครับ
จะมาบอกว่าเรา จะ เพิ่มการตลาดขึ้นไปอีกคือตอนนี้เราจะ ขยายจากนักสะสม ที่เราต้องการตอนนี้คือเจาะกลุ่มคือพวกตั้งแต่อายุต่ำๆมาจนถึงอายุ
ที่เป็นลูกค้าคุณเนี่ยมีต่ำกว่าอายุ30กี่คนครับ
มีต่ำกว่าอายุ30น้อยมากครับ
นั่นไงธุรกิจนี้เนี่ยมันจะเริ่มถอยห่างไปเรื่อยๆมันจะมีแต่คนอายุเยอะๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เพราะนั้นคุณก็จะต้องหดตัว
แล้ว ครับ
มันพอหดตัวปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องเป็นแบรนด์ที่แข็งและแรงมากๆเด่นมากๆในธุรกิจที่หดตัวเนี่ยมันถึงจะอยู่ได้คุณจะทำยังไง
อย่างแรกเลยคือเราเนี่ย เราจะสร้างยี่ห้อขึ้นมายี่ห้อ King of Hobby โดยแบรนด์นี้เนี่ยเราจะใช้ในการขายเป็น ขายของฝากนักท่องเที่ยวใช้ในการขายเป็นของขวัญใช้ในการขายเป็นของชำร่วย
คือคุณจะเข้าสู่ธุรกิจของชำร่วยของฝากใช่ไหม จากเดิมนี่อยู่ในกลุ่มของการสะสมใช่ไหมฮะ
เราจะเพิ่มลายสินค้าครับ ใช่ครับเราเนื่องจากนักสะสมน้อยลงเราก็จะเพิ่มลายสินค้าเข้าไปเพิ่มในส่วนของนักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างประเทศ
ผมแนะเลยนะให้คุณใช้ลูกคุณเนี่ย เป็น brand ambassador นะ นี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุ9ค่ะ
9 ขวบเนี่ยเด็กต่ำกว่า10 ขวบอ่ะ สร้างกลุ่มนี้ขึ้นมานะ
ครับ
ผมเป็นเด็กที่เติบโตมาการสะสมสแตมป์เหมือนกันครับนั่นเองครับ
ฮะ
แล้วก็ทีแรกก็นึกกังวลอย่างที่อาจารย์ธัญวัฒน์บอกเหมือนกันว่าไอ้ hobby การสะสมเหรียญสะสมสแตมป์ดูมันจะพ้นสมัยไปแล้วนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่าสแตมป์หรือว่าเหรียญบางทีเนี่ยยิ่งผ่านวันเวลาไปมันยิ่งเพิ่มมูลค่ามากขึ้นนะฮะแล้วด้วยความเป็นเจ้าเก่าเนี่ยทำให้เราน่าจะมีลูกค้าประจำแล้วก็ได้เปรียบในเรื่องนี้อยู่สุดท้ายไม่มีอะไรคำถามอะไรให้กำลังใจให้ทำความฝันให้คุณพ่อภูมิใจสำเร็จครับ
ขอบคุณมากครับ
เอาละครับ คำตัดสินแรกคุณวงธนงชัยนรงค์สิงห์เลยละกันคุณวงธนง ธุรกิจนี้คุณวงธนงให้แตกหรือไม่แตกครับ แตกครับเอาแล้วมาแล้ว และอีกหนึ่งเสียงนะครับเราจะลองไปฟังคุณพัชระสมะลาภา เขาคิดยังไงกับธุรกิจของคุณครับคุณพัชระ ธุรกิจนี้คุณพัชระให้แตกหรือไม่แตกครับ
ไม่แตกครับ
ไม่แตกนะครับเอาแล้วเอาแล้วเอาละ เสียงสุดท้ายถ้าแตกคุณผ่านได้ไปต่อถ้าไม่ใช่จบเลย สาวน้อย มองไปที่ผู้ชายคนนี้แล้วคุณฟังอาจารย์ธัญวัฒน์ธุรกิจนี้อาจารย์ธัญวัฒน์ให้แตกหรือไม่แตกครับ แตกครับโอเค โอเค ขอบคุณครับ โอเคโอเค แสดงความยินดีด้วยนะครับแตกนะครับไปเลย
ผมเป็นนัก ดูรายการโทรทัศน์คนหนึ่งรายการที่ผมชอบดูมากที่สุดคือรายการ SME ตีแตกผมดูตั้งแต่เทปแรกครับ5 กุมภาพันธ์ 2553 ขอบคุณมากนะครับที่มีรายการ SME ตีแตกให้พวกเราได้มาแข่งขันได้มาพบกับคณะกรรมการได้ความรู้กลับไป ขอบคุณมากจริงๆครับผม